ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มีเพจไว้ทำแมวอะไรไม่เคยแชร์ stream ตัวเอง
เอ้ยมึงเลิกคุยได้แล้ว
เอาไม่เพจมันแชร์ลิงก์ไม่ได้
ชนชนไปเลยนะชนชนเลยนะตรงๆเลยนะ
ไม่แบบว่าแชร์แล้วมันจะแบบไม่นี่ไงเข้าใจปะ
อยากกระจายกันไปชุบเรื่องไปชุบไปชุบ
อุ้ยตอนแรกนึกว่าโฟก
ขึ้นมาเท่าๆกันหน่อยเว้ย
นึกว่าโฟกถือไม้ตอนแรกอ่ะ ไม่ใช่นี่หว่าถือนี่ มีเป๋าม่วง
อันนี้ไม่สวย
ลุงวันนี้ซ้อมจริงเหรอพี่
เดี๋ยวกูปอกมึงก่อนเลย
จบแล้วเรือมึงอ่ะ
วันนี้ซ้อมจริงหรือ
จริง เช่าต่อเลยอีกวันอ่ะเรือ
ตัวรีบควักไม้ออกมา
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
พอแล้วพอแล้ว แต่งตัวมาแมนหุ่นป้านะโอ้ยตั้งสิบวิ
มองพี่ลำ
ลงรูปอะไรอ่ะ
อย่าอ้อมอย่าอ้อมอย่าอ้อม
แบบลงรูปถ่ายอย่างงี้เหรอ
เพื่อนตายโฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อน
อ๋อไปไหนแล้ว
ตายตายเยอะ
ไอ้เหี้ยคนตะกี้ตายแบบวะ
ประกันตัวชุบดิท่อมันท่อมันท่อแล้วมันท่อหน่อย
ตายเยอะ
ท่อชุบ
ตายอีกเล่นไม่ได้เลยตายอีก
ค่อยๆเล่นบุ๊
แต่งตัวมาแมนหุ่นป้าตาหน้าโต แต่งตัวมาแมนหุ่นป้าตาหน้าโตโอ้เขาบูทไปหนุ่นแล้วพ่อเออเออเออ
เบิร์ดหน่อยตรงกลางกล่องขอเบิร์ดหน่อยจะตายเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เอ อเอ อ เหมือนเพื่อนจะตายนะ เจ็บจริงเพื่อนอะเจ็บจริง แต่งตัวมาแมนหุ่นป้าตาหน้าโต แต่งตัวมาแมนหุ่นป้าตาหน้าโตถ่ายรูปดีทำไงอ่ะก็คือถ่ายแบบนี้เหรอ อุ๊ย เวรกรรมเห็นอะไรก็ไม่รู้
ปิดให้ไวปิดให้ไวปิดให้ไวปิดให้เร็ว
จริงเหรอ
ปิดให้เร็ว
ขอ แป๊บขอแอคท่าก่อนถ้างั้นอะ
มึงตายคนเดียวในไฟอะไป
แปลกๆอ่ะพอถ่ายรูปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเกาะมีเกาะยายายา
คือถ่ายรูปกล้องเนี่ยเหรอ แปลกๆอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกหนูชอบความเป็นส่วนตัว
เดี๋ยวเพิ่งออกกันนะ
โดนห้า
คนดูเยอะแล้วทำตัวไม่ถูก
ใช่
เฮ้ยออกเลยเป็นกูออกแล้ว
พี่ตาย พี่รีบตายแน่
คนดูเยอะแล้วทำตัวไม่ถูกเอาแค่นี้แหละ แป๊บนึงขอแอกท่าถ่ายรูปก่อนถ้างั้นอ่ะ
แค่ของหมดเซ็ตเซ็ตของนะ มันมีธนาคารสองทุ่มนะ
พอ ได้ครับพี่ได้
ในเมืองนะ
หน้าอย่างงี้ป้าหรือว่าต้องมองกล้องไหม
ใช่ใช่
คือทุกคนมีมีอะไรจะอวด
โอเค
คืออันนี้เป็นแบบว่าให้ดูเฉยๆนะ
ถือว่ากูรู้งานแค่นั้นแหละ
ให้ดูเฉยๆเก็บไว้ดูคนเดียวอันเนี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก็บไว้ดูคนเดียว ไม่แบ่งใครดูอันเนี้ย
ครับ
ให้ใครอุ้มไว้ก่อนดี
ถ่ายไว้ดูคนเดียว
ครับ
อยู่เหมืองผมอยู่เหมือง
เออเดี๋ยวกูคลิปให้
ถ่ายไว้ดูคนเดียวแบบสวยๆจิบิโกะจิบิโกะจิบิใจ เนี่ย อันนี้เป็นอีกเซตหนึ่ง ถ่ายไปดูคนเดียวแบบจิบิโกะจิบิใจ
ใหม่กูใหม่กูไม่
หนูอยู่กับใครวะตังกวยอยู่ไหนอะจำได้ว่าอยู่กับ
ทำไมไม่เอากลุ่มเดิมที่มันต้องมาจำกันใหม่อีกนี่
ตังกวย เออ
ไม่ครับ
อยู่ใครวะเนี่ย
ไม่ที่ที่ค้าเพราะว่าคนมันจะจับกลุ่มไอ้คนใหม่มันก็จะอยู่กับคนใหม่เข้าใจปะ
ไหนวะพี่ผมจำกลุ่มตัวเองไม่ได้
ข้อมูลทั่วไป
เต็มดิเธอถ่ายทีร้อยกว่ารูปอะขอแอคท่าหนึ่ง
ขาดได้เก้าสิบขาดได้เก้าสิบขาดได้เก้าสิบ
เก้าสิบอยู่เก้าสิบมันเหม่ออยู่
อยู่นี่อยู่พี่พี่เก้าสิบอยู่นี่
สกับขาดสกับขาด
วัตถุประสงค์ที่จัดกลุ่มใหม่คืออยากให้คนเก่ากับคนใหม่คะกัน แล้วก็ไม่ได้แบบอยู่ unit
ออกไปนั่งปกติออกไปไหน
กันอยู่ด้วยกันเยอะเข้าใจเปล่า
กลุ่มผมนี่สนิทกัน
เอาท่าไหนดีชูสองนิ้วป่ะ
เอาชื่อกลุ่มแปะในดิสไว้หน่อยดิ
โดนด่าคนเดียวไหมเนี่ย
กลุ่มนั้นมันคือกลุ่มลุงอ่ะมันคือแบบบุพเพสันนิวาสอ่ะอะไรถ้าใครได้ดูผมก็จะรู้ว่าแบบว่าว่ากลางวันคือมันเป็นอย่างนั้นจริง
แปลกๆอ่ะ
ๆ โอเค เอสสองละแจกของเลย
แปลกๆอ่ะทุกคน ดูมันไม่สวยเลยอ่ะ พอตั้งใจถ่ายแล้วมันไม่สวยอ่ะ
มันจะมีทรงผมมัดจุ
แคปชั่นว่าอะไรอ่ะ
จุพี่แล้วนะมันคนละเรื่อง
อ๋อใช่เหรอ
มาให้จะเบิก
แบบนี้ดีกว่าป่ะ
ก็สามตัว
ติดอยู่แล้วติดอยู่แล้วใช่ลุงพูดเมื่อกี้อย่างกวนตีนอะ
เอ ดี สี่
เดี๋ยวเขาคนตีนนะตรงเลย
สามเอ ดี สี่ครับ
เมื่อวานก็เมื่อวานที่กูถามก็มีแก๊งมาสะกิดกูอยู่
เขาแจกของนะครับ มาชูสองนิ้ว
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์เพนสองเกาะสอง
ออกไปได้เลยใช่ไหมพี่
ใครมันจะสองนิ้ววะ
ถ้าสมมติผมเจอลุงร้านก๋วยเตี๋ยวผมปาลูกชิ้นข้ามโต๊ะอะบอกเลย
อ้าวเพื่อน
ปกติอะ
แกงเล่นไม่เหรอ
ก่อนออกอ่ะก็เจอกันที่ธนาคารใหญ่ไม่ไม่ใช่สองทุ่มเป๊ะนะ
เพนสามเกาะสี่เอดีห้า
ทุ่ม ห้าสิบ
สองศูนย์แปด
มือถือหนูต้องสองร้อยห้าสิบหกกิกเด
ทุ่มห้าสิบมันมันเริ่มนับเวลานะทุ่มห้าสิบ
เอางั้น
คือ
ทุ่ม
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล ยวยาหัวใจเอาไปก่อน เอาไว้ก่อน เอาไปก่อน เอาไปก่อน yeah.